เราทุกคนมีร้านเวทมนต์อยู่ในใจนะคะ intothemagicshop เล่มนี้เป็นเรื่องของจิมเด็กชายอายุ 12 ปีที่ชีวิตนี้ไม่มีอะไรเลย ครอบครัวสุขภาพการงานการเงินความรักไม่มีอะไรดีสักอย่างในชีวิตกับเจ้าของร้านมายากลที่ชื่อว่ารูธเป็นผู้หญิงเพียบพร้อมทุกอย่างและเขาสามารถเสกอะไรก็ตามในชีวิตเขาได้ และเป็นการเจอกันของสองคนที่รูธเนี่ยพยายามจะสอนจิมเพื่อที่จะให้จิมเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิต และมีอยู่บทหนึ่งที่ทาร่าชอบมากๆเลย คือตอนที่รูธบอกจิมว่าจิม เราทุกคนมีร้านเวทมนต์อยู่ในใจ อะไรก็ตามที่เราคิดถึงเราจะได้มันมา เป้าหมายอะไรก็ตามที่เราตั้งไว้ให้ชีวิตเราเราจะไปถึง เพราะฉะนั้นเธอต้องให้ความสำคัญกับขั้นตอนการตั้งเป้าหมายมากๆ ว่าเธออยากจะไปที่ไหน เพราะเป้าหมายของเธอเนี่ยมันจะกลายเป็นชีวิตเธอ เพราะถ้าเธอทำขั้นตอนนี้ผิด เธอก็จะไปผิดที่ผิดทาง มีชีวิตในแบบที่ไม่ควรจะมี เทคนิคที่รูทสอนจิมนะคะ มันชื่อว่าการเปิดหัวใจ รูทบอกว่ามันสำคัญมากๆก่อนที่เธอจะตั้งเป้าหมายอะไรใด ๆ ในชีวิตให้เธอเปิดหัวใจให้มันกว้างก่อน แล้ววิธีการเปิดหัวใจเนี่ยมันทำเป็น 3 ขั้นตอนเนาะ ขั้นตอนแรกคืออันที่ 1 ให้เราคิดถึงช่วงเวลาที่เราได้รับความรักแบบไม่มีเงื่อนไข มีใครสักคนหนึ่งที่รักเราไม่ว่าเราจะเป็นอะไรจะทำอะไรจะพูดอะไรเราจะทำผิดกี่ครั้งกี่ครั้ง พร้อมที่จะให้อภัยเราพร้อมที่จะโอบกอดเราด้วยความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะขั้นตอนแรกให้เราคิดถึงความรักแบบนั้น ให้เราหลับตาแล้วก็ซึมซับแบบรู้สึกขอบคุณโอบกอดความรักอันนั้นไว้รับความรักแบบนั้นเข้ามาให้มันเต็มใจเรา และขั้นตอนต่อมาก็ให้เราส่งความรักแบบนั้นกลับไปให้คนที่เรารู้สึกรัก เรารักใคร เราอยากจะรักใคร ให้เราส่งต่อความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ยอมรับในข้อผิดพลาดให้อภัยเมื่อทำผิดความไม่สมบูรณ์แบบเราพร้อมที่จะมองข้ามเรารักเขาก็แค่รัก ให้เราส่งความรักแบบนั้นกลับไป แล้วก็ให้เราขยายวงออกไปคิดถึงบุคคลกลางๆ คนที่เราก็ไม่ได้รักมากแต่ก็ไม่ได้เกลียดมีความหวังดีบ้างแต่ก็ไม่ได้มากอะไรก็เป็นเพื่อนเป็นคนกลางๆในชีวิตเราส่งความรักแบบเดียวกัน ขยายไปให้คนกลุ่มนั้นด้วย คิดถึงคนกลุ่มนั้นที่อยู่ในรอบวงโคจรของชีวิตเรา รักเขาให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยบนโลกเนี้ย มันมีความรักแบบนี้อยู่นะ ฉันกำลังส่งความรักแบบนี้ให้เธออยู่นะฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของเธอ ฉันพร้อมที่จะให้อภัย ฉันมีความรักความเมตตาให้เธอด้วย พอเสร็จแล้วก็ให้เราขยายเข้าไปอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มคนที่เราไม่ชอบ เกลียดเหม็นหน้า เคยผิดใจกัน ไม่คุยกันแล้ว อะไรก็ตาม ให้เราคิดถึงคนกลุ่มนั้น ระหว่างที่ทำคือให้เราหลับตา ให้เราคิดว่าแบบฉันให้อภัย ฉันรักแบบไม่มีเงื่อนไขถึงเธอจะไม่ดีไม่ชอบทำอะไรไม่ถูกใจเราบ้าง เรื่องอะไรก็ตามที่เราไม่ชอบในตัวเขาก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอในแบบที่เธอเป็นให้เราแบบส่งความรักที่มันเต็มล้นที่เราได้รับมาอย่างไม่มีเงื่อนไขอะส่งออกไปให้คน 1 2 3 กลุ่มนี้เขาบอกให้เราทำแบบนี้บ่อยๆเรื่อยๆทุกวันแล้วเราจะเกิดจิตที่เรียกว่าความเมตตามันเป็นจิตใจที่เราหวังดีกับตัวเองหวังดีกับทุกคนรอบตัวหวังดีกับโลกใบนี้แล้วเป้าหมายอะไรก็ตามที่เราตั้งในตอนที่เรามีจิตเมตตาเรารักตัวเองรักคนอื่นหวังดีกับโลกใบนี้เป้าหมายของเราอ่ะมันก็จะสอดคล้องกับความคิดแบบนี้เป้าหมายของเราก็จะเป็นเป้าหมายที่จะทำให้โลกใบนี้มันดีขึ้นทุกคนบนโลกใบนี้จะได้ประโยชน์ร่วมกันและรูทเขาก็บอกจิมว่าเป้าหมายแบบนี้แหละที่มันจะเติมเต็มชีวิตเธอจริงๆแล้วมันจะพาชีวิตเธอไปอยู่ในทุกที่ทุกทางและจักรวาลก็จะส่งเสริมเป้าหมายแบบนี้ทาร่าชอบเรื่องนี้มากๆนะคะก็เลยอยากจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆเนาะสำหรับใครที่กำลังหา New Year Solution ให้ตัวเองอยู่นะคะว่าปีนี้ฉันจะทำอะไรตั้งเป้าหมายแบบไหนดีอยากเป็นคนแบบไหนอยากทำอะไรทาร่าอยากให้เอาเทคนิคเนี้ยที่รูทสอนจิมในหนังสือเล่มนี้นะคะไปปรับใช้ตัวเองก่อนลองเคลียร์ใจตัวเองดูก่อนแล้วเราค่อยตั้งเป้าหมายในปีหน้าด้วยกัน ใครที่ชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อยากเติบโตในทุกด้านอยากพัฒนาตัวเองในทุกส่วนทั้งเรื่องสุขภาพการงานการเงินความรักการเติบโตทางจิตวิญญาณการมีความสุขมีครอบครัวมีทุกอย่างฝากติดตามทาร่าในทุกช่องทางด้วยค่ะ